สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็เป็นตัว เอ โอ ที นะครับ เราก็เห็นตัวเลขนะฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยชะลอตัวลงนะครับ โดยถ้าหากเราดูในเรื่องของ เก้า เดือนแรกนะครับ เราจะพบว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาบ้านเราเนี่ยเติบโตดีมากนะถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ แต่พอมา หนึ่ง ตุลาเนี่ยทางการจีนเนี่ยได้ออกมาตรการคุมเข้มในเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญนะครับ หรือทัวร์ต่ำกว่าทุนนะครับ อันนี้ก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเติบโตเติบโตชะลอลงนะครับ เหลือแค่เพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เก้า เดือนแรกที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเติบโตถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวโดยรวมจากการโตของจีนที่ชะลอลงเนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวโดยรวมเนี่ยเติบโตสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลานะครับ แล้วพอเดือนพฤศจิกาเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนกลับเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นโต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เนื่องจากการเมืองขัดแย้งที่มากขึ้นเนี่ยก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวในกลุ่มอื่นเนี่ยชะลอตัวลง ก็ทำให้ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนักท่องเที่ยวรวมเติบโตอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเติบโตต่ำสุดของปีนะครับซึ่งจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เติบโตชะลอตัวลงนะครับ ก็ไปส่งผลให้นักท่องเที่ยวที่ใช้สนามบินเนี่ยโตชะลอลงเช่นเดียวกันครับ โดยในเดือนตุลานะครับ นักท่องผู้ใช้สนามบินเนี่ยโตสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ และในเดือนพฤศจิกาเนี่ยโตที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อรวมเมื่อเทียบกับในเดือนมกราถึงกันยาที่เติบโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเห็นนะฮะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชะลอตัวลง แต่เนื่องจากเที่ยวบินเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลดลงนะฮะ เนื่องจากเป็น schedule flight ซึ่งการปรับขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างลำบากนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นในเรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยชะลอตัวลงมากกว่าจำนวนเที่ยวบินนะครับ และถ้าหากดูในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหก ธันวานะครับ ผู้ใช้สนามบินเนี่ยเติบโตชะลอลงไปเหลืออยู่ตัวเลขหลักเดียวนะครับ ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยทำให้ภาพรวมนะครับในไตรมาสสี่เนี่ยคงจะไม่ดีนักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากยังเห็นการเติบโตของรายได้แล้วก็กำไร การเติบโตของผู้โดยสารอยู่นะครับ ก็ยังคงมีผลดีต่อตัวรายได้แล้วก็กำไรสุทธิอยู่นะครับ สำหรับในระยะยาวเนี่ยเรามองว่า ยังคงแข็งแกร่งนะฮะ เนื่องจากการเมืองเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นผลกระทบช่วงสั้นนะฮะ เมื่อจบก็จะมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วเหมือนในอดีตนะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนก็จะกลับคืนสู่ภาวะปกตินะครับ โดยเรามองเห็นในเรื่องของดีมานด์ การเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยยังคงมีการเติบโตอยู่นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสายการบินต้นทุนหลักนะครับ ซึ่งถ้าหากเราดูในสิ้นปี ห้าห้า นะครับ สายการบินต้นทุนต่ำที่เดินทางมาบ้านเราเนี่ยมีทั้งหมด สิบแปด สายการบินนะครับ พอมาสิ้นปี ห้าหก เนี่ยก็เพิ่มเป็น ยี่สิบสอง สายการบินนะครับ แล้วก็ในสายในปี ห้าเจ็ด เนี่ยเราก็จะมีสายการบินใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของตัวไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำระยะกลางถึงไกลนะครับ ที่จะเปิดบริการในไตรมาสหนึ่งปี ห้าเจ็ด แล้วก็นกแอร์สกู๊ตนะครับ ที่จะเปิดไตรมาสสี่ปี ห้าเจ็ด นอกจากนี้เองเนี่ยสายการบินต้นทุนต่ำเดิมนะครับ อย่างเช่นไทยแอร์เอเชียก็มีแผนเพิ่ม เครื่องบินนะฮะในปีสิ้นปี ห้าหก เนี่ยจาก สามสิบห้า ลำเป็น หกสิบเอ็ด ลำในปี หกสิบ นะครับนกแอร์ก็จะเพิ่มจาก ยี่สิบเอ็ด ลำนะครับสิ้นปี ห้าหก เนี่ยเป็น สามสิบสาม ลำในปี ห้าแปด นะครับหรือแม้แต่ไทยสมายของการบินไทยเองปี ห้าหก ที่จะมี สิบสี่ ลำก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบ ลำในปี ห้าแปด นะครับรวมไปถึงสายการบินอื่นๆด้วยนะครับเราก็ยังเห็น ความต้องการใช้สนามบินยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องครับประกอบกับการรวมตัวเป็น เอ อี ซี เองเนี่ยก็จะทำให้การเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ แม้ว่าอาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเมืองนะครับ เราก็มองว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการชะลอการลงทุนนะครับเพื่อดูทิศทางการเมืองก่อนนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยเราแนะนำทยอยซื้อนะฮะจากแนวโน้มความแข็งแกร่งของธุรกิจที่ยังมีอยู่นะครับเราประเมินด้วยวิธี ดี ซี เอฟ นะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ
ต่อที่เบนะครับ ทางฝ่ายคาดว่าเบนะครับจะมีกำไรสุทธิไตรมาสสี่นะครับที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับลดลง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ ถึงแม้ว่าไตรมาสนี้นะครับจะคาดว่าเบจะมีรายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากธุรกิจประกันและธุรกิจกองทุนนะครับได้รับเงินปันผลและเงินไถ่ถอนจากกองทุนวายุภักษ์นะครับ แต่ค่าใช้จ่ายที่ปกติจะเข้ามามากในช่วงปลายปีและการตั้งสำรองที่ยังคงระดับสูงนะครับจะทำให้ผลประกอบการลดลงจากไตรมาสสามนะครับ เมื่อเทียบไตรมาสสี่ปีก่อนนะครับคาดว่ากำไรสุทธิจะลดลงด้วยนะครับ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเนื่องจากการตั้งสำรองที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับและค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ส่วนกำไรสุทธิทั้งปีห้าหกนะครับคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับกำไรต่อหุ้น สองจุดสี่ บาท นะครับจะมีการปันผลครึ่งปีหลังอีก สี่สิบสาม สตางค์นะครับ ยิว หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากจ่ายระหว่างกาลไปแล้ว สี่สิบ สตางค์ สินเชื่อรายย่อยและโดยเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อจะยังคงชะลอตัวในช่วงไตรมาสสี่นะครับแต่ยังได้สินเชื่อรายใหญ่มาชดเชยนะครับนอกจากนี้เบจะมีการขาย เอ็น พี แอล ออกไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับทำให้คาดว่าในช่วงไตรมาสสี่ เบจะปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนนะครับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และทำให้ทั้งปีเบนะครับจะมีสินเชื่อเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นระดับต่ำกว่าที่ เบตั้งเป้าไว้ว่าจะปล่อยสินเชื่อเพิ่มในปีนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในปีหน้านะครับด้วยเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับและโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐบาลนะครับที่ต้องชะลอออกไปนะครับทำให้เบมีการตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อเพิ่มนะครับลดน้อยกว่าปีนี้นะครับโดยตั้งเป้าปล่อยเพิ่ม แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น พี แอล ที่เป็นผล มาจากสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์มือสองนะครับอาจจะยังคงเพิ่มสูงขึ้นในช่วงไตรมาสสี่นะครับแต่จะไม่มากเหมือนในไตรมาสที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้แล้วไตรมาสสี่อาจจะไม่มาก นอกจากนี้แล้วนะครับเบจะมีการขาย เอ็น พี แอล ออกไปอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะทำให้ปริมาณ เอ็น พี แอล นะครับเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยจากไตรมาสสามที่มีอยู่ สองหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ แต่สินเชื่อที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงไตรมาสสี่จะทำให้สัดส่วน เอ็น พี แอล ต่อสินเชื่อรวมของเบลดต่ำลงจาก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนนะครับเหลือเหลือประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง เอ่อ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การซื้อหุ้นของเบในส่วนที่ จี อี ถืออยู่นะครับและการทำ Tender Offer หุ้นที่เหลือทั้งหมดโดยธนาคารแห่งโตเกียว Mitsubishi ยู เอฟ เจ นะครับหรือ บี ที เอ็ม ยู นะครับได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับทำให้ บี ที เอ็ม ยู กลายมาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่ ผู้ผู้ถือหุ้นใหญ่รายใหม่นะครับด้วยสัดส่วนการถือหุ้นที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และขณะนี้นะครับทาง บี ที เอ็ม ยู ได้ส่งกรรมการเข้ามานั่งในบอร์ดของเบแทนเก้าอี้ทั้งหมดของ จี อี และบางส่วนของกลุ่มรัตนรักษ์รัตนรักษ์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเบจะทำการควบรวมกับ บี ที เอ็ม ยู นะครับโดยเบจะออกหุ้นเพิ่มทุนเพื่อแลกกับการได้มาซึ่งสินทรัพย์ของ บี ที เอ็ม ยู สาขากรุงเทพนะครับ ซึ่งกระบวนการเพิ่มทุนรวมไปถึงการควบรวมน่าจะแล้วเสร็จในช่วงปลายปี ห้าเจ็ด นะครับ และเบจะได้ประโยชน์จากการควบรวมอย่างจริงจังในปี ห้าแปด นะครับซึ่งล่าช้ากว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้เดิมนะครับ ว่าการควบรวมจะแล้วเสร็จประมาณกลางปี ห้าเจ็ด นะครับและเบจะได้ประโยชน์จากการควบรวมในช่วงครึ่งปีหลังของปี ห้าเจ็ด จากประโยชน์ที่จะได้การได้จากการควบรวมล่าช้ากว่าที่คาดไว้เดิมนะครับทางฝ่ายจึงปรับลดประมาณการกำไรปี ห้าเจ็ด ของเบลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับจากเดิมคาดไว้ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านส่วนปี ห้าแปด นะครับเบจะได้ประโยชน์เต็มที่จากการควบรวมนะครับทางฝ่ายคาดว่าเบจะมีกำไรสุทธิที่ สองหมื่นสามพัน ล้านบาท จากการปรับลดประมาณการกำไรปี ห้าเจ็ด ลงนะครับส่งผลให้ราคาพื้นฐานของเบปรับลดลงด้วยนะครับเหลือ สามสิบเก้า บาทซึ่งเป็นราคาเท่ากับราคา Tender Offer นะครับและสภาพคล่องของหุ้นที่เหลือน้อย ทำให้คาดว่าราคาหุ้นอาจจะไม่เคลื่อนไหวเกินไปกว่าราคานี้มากนักนะครับเมื่อเทียบกับราคาพื้นฐานปัจจุบันยังมีส่วนต่างพอสมควรนะครับแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับเบ ต่อที่ แอล เอช Bank นะครับรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนพฤศจิกายนนะครับ กลับมามีสินเชื่อเร่งตัวขึ้นอีก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับหลังจากเดือนก่อนสินเชื่อเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และทำให้สินเชื่อ แอล เอช Bank นะครับเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี ห้าห้า แล้วนะครับ สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระดับการเติบโตของสินเชื่อสูงที่สุดในกลุ่มธนาคารนะครับ ทางด้านเงินฝากก็ขยายตัวขึ้นเช่นกันนะครับโดยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month นะครับซึ่งการที่สินเชื่อเพิ่มขึ้นสูงกว่าเงินฝากนะครับทำให้สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝาก เพิ่มสูงขึ้นเป็น เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อน ทางฝ่ายคาดว่าปี ห้าหก นะครับ แอล เอช Bank จะมีกำไรสุทธินะครับ แปดร้อยเก้าสิบสาม ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อน สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากฐานสินเชื่อที่ยังต่ำนะครับและการหันมาเน้นปล่อยสินเชื่อธุรกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทำให้ แอล เอช Bank จะยังคงเป็นธนาคารที่มีขยายตัวสูงต่อ ต่อไปในปี ห้าเจ็ด นะครับราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์นะครับแนะนำซื้อนะครับสำหรับ แอล เอช Bank
บ้านปูนะคะ ก็ตกลงจะทำการลดทุนนะคะ ในจำนวนของตัวหุ้นที่ทำ Treasury Stock หรือทำโครงการซื้อหุ้นคืนนะคะ เมื่อตอนที่สิ้นสุดของโครงการซื้อหุ้นคืนของเขาเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าห้าหก นะคะ ก็มีการซื้อหุ้นคืนทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยสาม สามสิบห้าจุดหก ล้านหุ้นนะคะ เมื่อวันศุกร์ก็มีการประกาศเรื่องว่าจะทำการลดทุนนะคะ แต่ในการประกาศเนี่ยจะต้องมีการเขียนในเรื่องของระยะเวลาการขายหุ้นซื้อคืนด้วยนะคะ อันนี้เป็นการเป็นตามกฎของเขานะคะ ก็เขียนไว้ว่าจะจำหน่ายหุ้นซื้อคืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคม อันนี้เป็นแค่แค่ตัวที่จะต้องเขียนกำหนดไว้ตามตามเงื่อนไขนะคะ หลังจากนั้นที่บริษัทจะทำการลดทุนเนี่ยก็จะมีการนำเรื่องยื่นกับกระทรวงพาณิชย์ต่อไปนะคะจำนวนหุ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก ล้านหุ้นเนี่ยก็ ทุนจดทะเบียนเรียกชำระปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านหุ้นนะคะ ลดไป หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก เนี่ยก็จะทำให้เหลือจำนวนหุ้นอยู่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านหุ้น อันนี้ก็จะดีกับตัวบริษัทนะคะ ในเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นกำไรต่อหุ้น เงินปันผลต่อหุ้น หรือตัว book value per share ต่อหุ้นนะคะ ก็จะทำให้ดีขึ้นเพราะว่าตัวหาร ตัวหารลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาพื้นฐานเดิมที่เราทำอยู่ที่ สองร้อย เอ่อ โทษนะคะ ปี สองห้าห้าเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปด บาทต่อหุ้นนะคะ ก็ปรับเพิ่มมาเป็น สามสิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ แนะนำถือนะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ